วัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
จ้าหวัดดีวันนี้วันสุขสันต์วันเกิดน้องส้ม
แทงแทงแทง
เอาป้อนทำไม
อีหยัง
ป้อนได้เหรอ
มาจ้ากินหมูกระทะมื้อนี้วันเกิดน้องผมหมู่ว่านนี่หมู่ว่านเป็นแค่ไอ ออเดอร์หมู่ว่านนี่มื้อนี้เป็นมื้อจริงจังละ
<laughs> อันดับแรกก็ขอขอบคุณคนที่ให้ของขวัญน้องส้มนำเด้อจ้า หรือว่าจะเป็นเงินหรือว่าของขวัญที่ส่งมาให้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณจ้า
จ้านี่ นี่จ้าจาก น้องปาปาว่ามาปีส้มยังขนมยังก็คือนี่บราวนี่จ้านี่
บาวนี่ ยายสินกินกุ้งบ่
เอาบ่เราเขามี3คนเลย
หน้าจังหายไปไสบุนี่จ้ะ
อีผู้หนึ่งไปไกลแล้วเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยว
เดี๋ยวก็มาบ่โดนหรอก
บ่เห็นตั้งแต่บางแรงแล้ว
มาจ้ามาจากเสียน้ำกันกิน3คนนี่ละผู้หนึ่งหายแล้ว
ว่าไปบ่โดนได้ล่ะ
ยายสินอุ้ยลืม
บ่โดนเวลา
เอาปลาตอนหลีให้ยายสิน
เอากินไม่ย่ายเบิ้งเดี๋ยวตักน้ำซุปใส่ให้
<laughs> นี่ปลาตอนหลียายสิน
ปลาหยังก่อน
ตอนหลี
แล้วเลย
เอาไข่นกบ่
เดี๋ยว น้ำซุปแซ่บบ่บ่ตั้งนี่ซิมหอนน้ำซุปเลยเนี่ย นัวบ่บ่ โอ้
<laughs>
จะแตกมันฮ้อน
ลาเปิด ไฟ เอ้าอันนี้เปิดไฟหมออันนี้เปิดไฟหมออยู่
เดี๋ยวเอามือมา เย็นๆเด้อ
กินกันแล้วเด้อเหนียว
กินเลยกินหาเลยเอาให้ยายก่อน ไข่นกกระทาเนี่ย
แซ่บ
เดี๋ยวบ่
ว่าจะเป็นยังหมอคือบ่คน
ยึดไว้โอ้เวียนเก่า
เนื้อเดี๋ยวที่ละ แม่นี่เนื้อสันคอ
อ่ะ
ต่อกันเป็นหัด
เป่าเลยเด้อเป่าแล้วมันฮ้อนเด้
แซ่บ
ฮ้อน
เรา เอาจากหมอน้ำโพดๆน่ะ
หมูกรอบๆเลย
เอามันกินก็แซ่บอ่ะ
เดี๋ยวเกลือกุ้งให้ยายสินกัน
แล้วอันเล็บอันนี้มั้ยนี่ ทวดอันนี้บ่
เกิดรู้ของมันเลย มันแน่นก่อน
ฮัลโหล
ผู้ใด เอ้ย ไปแต่หมู่บ้านมามื้อนี้เนาะ
บ่หาแล้วเนาะ
ไปว่าไหนไปบางเรื่องอยู่
เฮ้ย
สงกรานต์เนาะ
ไปโดน
แล้วก็หนึ่งหิวเนาะ
หิวบ่ทาเร็วต้องมาติดกันทีหลายอย่างเนาะ
แม่แม่แม่แล้วบ้างปลา เยสินมุน ปลาโดรี
ดอลลี่
วันนี้ขี่มาให้หลายเด้นี่ ฮะ
ฮ้อนฮ้อน เอาผักใส่ในหัวผักใส่ในแล้ว ผักใส่เปื่อยๆยังแซ่บ เออเอาผักใส่เปื่อยๆมันค่อยแซ่บเออผักเปื่อยๆมันเสียแถวว่ามี
นี่ละที่หาไปมันแรกกันไปหาอันนี้ละมานี่นะ
หาอย่างเนาะมันเอียงล่ะ
นี่แล้ว
เฮ้ยยายสิน
เออวันเกิดเมื่อไหร่
มาเกิดน้องส้ม
เอาของน้องสมหรือของยายสิน
ของน้องส้ม
มาเลย
มันเป็นจำ
นี่ละเมื่อนี้ครับผมก็ไปหาว่ามันออกเดินทางครับผมออกเดินทางไปหาแบบช่วงปีใหม่เนาะมันก็ออกเดินทางจังหน่อยครับ กินสามคนแสบบนนี่เพื่อหากันเลยที่นี่
แซ่บคือเก่า
เดียวกับแซ่บคือเก่า
มีเค้กมาฝากครับผมนี่เค้กเซอร์ไพรส์น้องสมนิดนึงครับ
ลองเพลงยายสิน
ลองเพลงบอกเดี๋ยวดูก่อนอันนี้คือเค้กจากไหน
จาก FC น้องส้มมาสั่นขอบคุณ FC น้องส้ม
เออ HBD ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับนะเป็นกำลังใจให้เลยมากครับผมนี่ก็ FC ส่งมาให้ครับผมเป็นกำลังใจให้เลยมาก ยายสิน Happy Birthday น้องสมหน่อยนะ ลองเป็นวะ
Happy birthday to you
เอาเป็นแบบ เอาเป็น เออ
Happy birthday
to you
เชื่อ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เออ เอาเลยเลยอธิษฐานอธิษฐานอาจารย์ดังๆ
อธิษฐานเอาอธิษฐานเอา
ขอให้ FC สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ขอให้ครอบครัวสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโรคโควิดแล้วก็ขอให้ร่ำๆรวยๆ
จ้าสาธุ
สาธุ
เอา
14 ปี
เดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างดีเพราะว่า เกิดวันที่14แล้วก็อายุ 14พร้อมหวยวันนี้ก็คือ
14
41
มันกลับกัน
เอาเป็นเลขตัวเดียวกัน
แม่นกลับกันซื่อ
โอเคนี่ครับก็รับไปเดี๋ยวไปฝาก
ชื่อ 41ต้องชื่อ14ด้วยนะ
ๆเค้กมะพร้าว
ขอบคุณหลายๆนะครับที่
หอม
ที่แบบ
หอมหอมหอม
นะที่เป็นกำลังใจให้น้องสมมากครับ หลายๆคนก็เขามาคอมเมนต์แนะนำให้จริงๆแล้วก็ ให้กำลังใจเลยมาก
หมักไหม
เขาเรียกน้องหมักยัง
หมักเซอรี่
หมักเชอรี่เหรอเขาเรียกว่าอะไรเชอรี่เหรอเนี่ย
ไม่รู้
เชอรี่เชื่อม
ใช่เหรอ
แม่น
ลองชิมเป็นเลย
ออกหวาน
อ่ะลองชิมดู
ชิมแซ่บเหรอน่ากินดูเลยล่ะบ่แม่นหรอ
นี่ อันนี้เขามันคือหยังวะ น้ำตาล
น้ำตาลไอซิ่ง
น้ำตาลแผ่น
หวานบ่ หวาน
กล้วยหอม
นี่แม่หนาจะเลย
กล้วยหอม
มันแม่นหยังล่ะ หมากอีหยังก่อน
เชอรี่
มันเชอรี่ เขาเรียกว่าเชอรี่เชื่อมแมนแมนแบบ
มันคือหอมหอมคือน้ำตาล
นั่นยำได้ป่ะเนี่ย
เป็นไงหมูกระทะแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
แซ่บอีกแล้วนี่แม่หมูกระทะแซ่บบ่
เจ้าเก่าเจ้าเดิมอะ
หมูกระทะแซ่บบ่ยาย
แซ่บ
แซ่บอีกแล้ว
แซ่บอร่อยดี ใครก็ไม่ดีปากอยู่
เออมันต้องยังสั่นแม่
นี่กินของหวานกับข้าว
มันนี้จันหมูกระทะอีกแล้วแซ่บ
ว่านี่เป็นเมียง
มีจะกินของแพงเรียงมือเลยสามมือเลย
แล้ว ได้กินมื้อนี้ มือจะได้แล้วไปกินนี่แล้วมันต้องไปกินเขาก็ปลาแดก
ปลาแดกจำปลาแดก
จำปลาแดกแล้วพี่น้อง
จำปลาแดกเพราะว่าปลาในตู้เหลือหลายมากเลย
ปลา ปลาคอปลาอย่างแรงมึง
ปลาตะเพียนปลากระโพเต็มตู้เลย แต่การส่วนของขวัญเป็นตั้งไหนถ้า FC ส่งมาเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตเนาะ
เมียนเดี๋ยวจะมารีวิวให้เบิ่งด้วยจ้ะ
มาอัปเดตรีวิวให้เบิ่งในคลิปต่อๆไปเนาะ ว่าเพิ่นสิส่งยังมาให้แน่ของขวัญวันเกิดเนาะ
โอ้นอนเพิ่นนอนเมียกันได้พี่น้องเลย
เพราะเพิ่นก็บอกอยู่ครับว่ามีของขวัญส่งมาอยู่ครับ
แม่น ปลาตอนไหนล่ะเดี๋ยวลงก่อนมือให้ยายสิน
แต่มื้ออื่นนี่น้องสมต้องพาให้ยายสินพาไปเบิกเงินเด้อมื้ออื่น
นี่ว่า
เบิกตังค์แล้วเนาะ
ขับรถบ่เป็นเด้อรถใหญ่ให้ยายสินขับให้นั่งแล้ว
FC อีหล่าส่งตังค์มาให้ซื้อเค้กเนาะ ซื้อหมูกระทะเนาะ
ก็อยากกินไปอยู่รถไปเอารถอันนั้นไปนะ
รถใสน่ะ
ก็ห่อเขาห่อน้ำไปพร้อม ถึงเวลาเที่ยงจังป้อนเขาย่ายก็ทายเอากล้องทายเอาพร้อมก็ยังเลี้ยวโตนว่าย่ายไปลำบากต้องไปเบิกเงินคือก็ลำบากคนว่าเลี้ยวโตน
อันนี้ก็ขี่รถก็เป็น
ขี่รถว่าเปลี่ยน
อันนี้ก็เท่าแล้ว
จู จูงรถใส
ว่าผมน่าจะเลี้ยวโตนนี่แหละเนาะ เวียนชีวิต
อันนี้ระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มมันเลยเพราะเตามันห่อนห่อนที่ผมซื้อมาตัวนี้มันเบาไฟบ่ได้
โอ้ย ต้องกินจังร้องพี่น้องเอ้ยปันระวังระเบิดเอารถ
อันนี้เค้กยังหลามาซิมไหมเค้กผู้ใดเอามา
FC ป้าป้า FC ป้าป้า
FC
แน่นอน
ป้าหาทุกวัน
นี่เหรอ ชิม เค้กยัง
แล้วนี่
บาวนี่ เห็นไหมพอดี
เค้กมันมีโอ้มีส่งมาให้ดีครับ ของหนาก็เคยมีเลยของอีหลาที่มีว่ะ โอ้ กรุบๆเนาะน่าจะกรุบๆกรอบๆเนาะ
เหนียว
มันเป็นหนุ่มๆเหรอ
แม่น แต่ว่า
เอายาย
บางร้านที่ลาเคยไปซื้อกินอ่ะ
ไข่นกกระทาไข่นกกระทา
อืม
ไข่นกกระทา
ของมันจะแข็งแบบแข็งเบิดอันเลยเด้ ไข่กุ้ง
กุ้งไม่แจ็คตัวเหรอ
คือ
เดี๋ยวต้องกินยายกุ้งใจเย็นเด้อลูกพี่
สี่ตัว แล้วตัวหนึ่งมา
แต่ว่ามันยายกินหอยแครงแซ่บกว่าความหมู่บ้าน
อืม ยายสินขอกินกันเด้อตัวนี้บ่แกะให้ละ
ไปนั่งกินกันแล้วที่นี่เดี๋ยวผม ไปเคลียร์ทางหุ่นก่อน
ที่ห้างไรอีก
ได้พระนั่นหรอกยาย
เออ
มึงจังหมองอยู่หรอกเดี๋ยวพาไปแล้วกี่ย่านมึงจะชื่อยูรถสายพาไปหรอก
บ่แม่นไปจ่ายค่าเค้กเขาก่อน
750 บาท
เออ อ่ะลืมบอกเลย เดี๋ยวไปทำธุระกันนะครับจะในกับฝากสามคนนี่ดูแลกันเด้อขอบคุณหลายๆครับที่เป็นกำลังใจให้มันเลยมากครับผมโอเคครับไปก่อน ลืมเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ออกไม่หัวยาย
เดี๋ยวไปในเด้อจะกลับมากินอยู่
บ่เด้อ
บ่ดอกเด้อ
เดี๋ยวจะไล่ตัวเองละ
ว่าตั้งคุณที่ไกลใจน้ำเนาะ
โอ้ยหอดสร้างใต้น้ำบุญ
อืม แซ่บ ยายสินลืมเอาน้ำจิ้มจังไรบ่
อะไรเนี่ย ใส่ยายจังหน่อยนะ
ไปมึง
ไปไปไปเดี๋ยวเราจะตั้งให้
ตั้งให้ไม่เดี๋ยวนะ
จะตักไหวเลย
นี่แค่เบิดไฟนี้เลย
เพราะ
ถ้าละลงจะหยดอยู่ เอ้า คนใจเขาหาก้อนข้าวนึง อ่ะ แซ่บแซ่บ
โอ้หม้อเดือดคักวะ หม้อเดือดดูใจดีครับ ใส่พริกจังหน่อยยังเป็นจะมีรสชาติยายกินจืดๆแล้วกับบ่แซ่บ
ลืมเอาเนื้อคืนตัวแม่
น่าจะย่างวะลูก
โอ้โห เนื้อแบบตอนเบิ่มเพิ่มเลย
เออเนื้อยังก็เขินยังก็
สันคอ
เออ
กับหยังเกาะหมูสไลด์
เออ
สามสันสไลด์เออแม่น
เอาล่อนเอาวุ้นเส้นลงสิ
ร่อน
เออร่อนวุ้นเส้นอันเดียวกันนั่นแหละลูกโอ้ขอโทษเอี่ยมด้วยพี่น้อง
เยี่ยมเขาบ่รู้ต้องเลิก
เออรู้ก็เรามันก็เล่าคือกับเฮานี่ละคนอีสานด้วยกันนี่ละ
คันหาเป็นคนไทยอาจจะบ่ดูนะ
อืม
น้ำน้ำน้ำ
ฮะ
เออนี่ไงไข่นกกระทา
เออลงเนี่ย น้ำจิ้มเจียวไปได้แซ่บกว่าหมดก่อน
แม่น
น้ำจิ้มหมดก่อนหวานแห้งผลนะ
มาสิเอาหยังมา น้ำคือบ่ฮ้อน
เอาปิดอันหมอเขา
บ่ละบ่ได้ปิดเด้ไฟขึ้นสองอัน
อ๋อ
คือเก่า กินหัวกุ้งว่าก็ได้
กูมันสูงหรือว่าแกเห็นตัวเนี่ยนะนั่งเคลียร์เขาอยู่นั่น
แม่ที่บอกให้ก่อนว่ามันฮ้อน
เอาอันถ้วยน้อยมาใส่เด้อน่ะ ถ้วยนะ โอ้ยฮ้อน
เหมือนก็กินบุฟเฟ่ต์ให้ได้เผาเลย
ยายใส่น้ำ เอาแก้วใส่โตจังหน่อยเนี่ย มันรสชาติเนี่ยสิแล้วมันได้กินเลย โอ้ย นะ
เฮ้ยแม่เบิ้งว่ะหัวกุ้งมันเต็มเลย
เออ กิน
อืม
อืม มีสมมีน้อยๆเดี๋ยวนี้
นี่สม
สมมีหวานน้อยๆนั่นแหละ อืม ร้อนๆ
อืม กินบาตาลีน้ำแหน่เด้อยายสิน ก็ไข่นก เออ
เดี๋ยวนี้ โอ้ท่านสุกเลย นี่เนื้อสามชั้นมันแตกใช่ไหม
แมน ทางเทียส่งออกไปทางนอกคุณแน่ นี่ สันคอคนกับหนุ่มเด้
เออ มันก็บอกมาเลย
แมน
มันกินแซ่บกว่าหัวกวนมันหัวกวนมันหวาน
ร้านเก่าคือเก่า
มันกินก็มีหลายแบบแล้วแต่คนมัก
อันนี้เพิ่นยิ้มให้หลาเลยเด้
บอกแสดงว่าแต่ว่าบ่รู้ว่าอันนี้มันแซ่บอยู่มันยังกินให้
แมน รุม เอาอันนี้ โอ้ สันคอ เขาบ่ได้เอาไข่มาตีใส่น้ำเนาะแล้วเอาลงไปลวกมันสิเป็นไข่ตุ๋นแหม
อือหือ โก้ย
คือหยัง
สุดยอด
<laughs> เดี๋ยวเอากุ้งออกมาให้ก่อนเด้อยายสิน
เหมือนมันเย็นเสียง่าย
แม่นต้องเอาออกไว้ให้มันเย็น เอาถ้วยก่อน แป๊บนึงเด้อยายสิน
โอ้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 เฮีย
หยัง
หมูจะเฮีย อืม
ไข่กุ้งเต็มท้องแล้วยายสินได้กินของดีได้นี่
อืมนั่นน่ะมันเย็นยังแกให้โตกินก่อน นี่ว่าสันข้อเพิ่น
แมน
อ๋อ แต่ว่ามันต้องลวกมันจุ่มจอยๆต้องจุ่มนี่ยังเป็นได้กินมันยังนิ่ม
บอก
เออจุ่มจุ่มหรือว่าสะดุ้งสะดุ้ง
แม่ลองกินไข่แบบนี้ นั่งดูนี่
อ่ะเออมามา
แม่ต้องเฮ็ดแบบเหมือนมันก็กินชาบูแบบหมุนให้มันเป็นแบบนั้นเห็นไหม
เฮ้ย ห่อนเลือกกันได้แล้ว
ไหนมาละ บ่อยเห็นตัวมาใหญ่ มันก็สะดุ้งสะดุ้งกันมา
ช็อตเด็ด
น้องเบิ่มเนี่ยสะดุ้ง โอ้โห คือหอนจะนอกกินไว้นอกบานนี่
โอ้ย
ต้องแบบนี้ น้ำจิ้มเยอะๆ
ไม่เอาแล้วน้ำจิ้มมันเผ็ด
โอ้ยมันร้อน
ได้เลยให้ใหญ่ ปลานิ่น กินเหมือนกับปลานิ่นเลย
ฟินมาก
แซ่บบ่
แบบนี้แซ่บ
ยังว่าใครก็ไม่ดีปากมึงวะ
สุดยอดแล้วค่ะ
อร่อย บ่เหนียว บ่เหนียว
ลองบ้าง
ไปให้บ้าง หอม
เดี๋ยวตอนสุดท้ายอ่ะ
โอ้ย เอา ยาย บอกพี่น้องเนี่ย บอกพี่น้องเนี่ย <laughs> อย่างนี้น้องเหรอเบิดบอกพี่น้องพี่น้องมานั่งเบิ่งอยู่บุ่น ยิ้มแล้วบอกว่าเนี่ย
ลาพี่น้องนะ อวยพรนำอวยพรปีใหม่ไทย
ปีใหม่ไทยบ่
แม่น
ลาตั้งแต่อยาก
นี่สงกรานต์นี่14 เมษายน
โอ้มื้อนี้วันที่สงกรานต์
มันที่สงกรานต์
สงกรานต์วันที่14 เมษาวันเกิดของน้องส้ม วันสุขสันต์วันเกิดของน้องส้มได้มื้อนี้
อวยพรให้ FC นะ
พี่น้องทุกคนที่มาเบิ่งรายการของน้องส้มก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกคนทุกคนเด้อ ให้มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ไปแล้วได้จ้า
บ๊ายบายยายสินบ๊ายบาย
ขอบคุณจ้า บายบาย
อันนี้ที่เก็บตรงให้น้องสมน้องสมท่านอิ่มดอกให้เราเก็บตก